นะคะ
ตอนนนท์ขึ้นให้ท่านดูหน่อย
โอเคเพื่อจะได้เผื่อประชาชนให้ติดต่อได้ว่าตึกที่ตัวเองอยู่นะดูปลอดภัยไหมมีการส่งรูปไลฟ์ได้นะคะส่งรูป
ไอ้ Facebook น่ะ ไอ้ตัว แท็ฟฟี่ฟองดูอ่ะ ส่งรูปได้
สามารถส่งรูปเข้ามาให้ analyze เบื้องต้นก่อนให้มาวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนว่าอันนี้ปลอดภัยไหมนะคะ
เป็นยังไง หรือว่าน่ากลัวไหมอะไรเงี้ยครับก็
ว่าน่ากลัวไหมสามารถเข้าไปได้ไหมแต่จริงๆแล้ว ก็ถ้าใครที่อยู่ตึกสูงแล้วก็ตอนนี้ตัวตึกเองไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะจริงๆกลับขึ้นไปได้ปกติแล้วนะคะเพราะว่าก็จะไม่มีการแผ่นดินไหว แรงเท่าเดิมแล้วนะคะ
ครับแล้วก็ผมว่าอาจจะต้องขอความร่วมมือจากทางทหารเรื่องทหารช่างฮะกรณีช่วยดูตึก ผมเชื่อว่าก็มีทางโยธา
ค่ะโยธามีวิศวะ
พรุ่งนี้คงต้องลงลุยกันเยอะเลยครับเพราะว่าเราเองกำลังวิศวกรก็มีจำกัดสามารถระดมวิศวกรที่ปรึกษาเข้ามาก็จะทำให้เราเข้าไปช่วยประชาชนได้เร็วขึ้น
ที่บอกว่า ค่ะ โอเค
ก็เอาที่นี่เป็นวอลลุ่มครับเพราะเดี๋ยวเราจะ dispatch จากตรงนี้ครับ เอ๊ะได้ไหมสานนท์
เอ๊ะแต่อันนี้ก็เห็นตรงไหนบ้างคะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อ อันนี้ทั่วกรุงเทพครับได้
ค่ะ
ทุกจุดจะดูตรงไหนก็ได้ ตอนนี้คงเน้นที่ตรงจตุจักร เป็นหลักฮะแล้วก็ถ้าจะดูดินแดงดูดินแดงหน่อย กล้องทีวี
ท่านผู้ว่าครับ ท่านผู้ว่าครับท่านนายกขออนุญาตตอนนี้เจ้ากรมทหารช่างเขาอยู่ที่จตุจักรอยู่แล้วท่านประสานงานได้เลย
นี่ครับ ครับครับ จตุจักรผมคิดว่าเราเต็มที่ฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะคือคนที่อยู่หน้างานคงลุยกันเต็มที่แล้วก็มีครับเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนั้นก็แต่เนี้ยต้องรีบเคลียร์ตรงนี้เพราะนี้หัวใจเส้นเลือดใหญ่เลย ที่ทั้งขาเข้าขาออก ตรงดินแดงฮะที่ยังติดอยู่ครับ เอาถ้าพี่ฟังดูขึ้นได้ไหมให้ท่านนายกดู
ขออนุญาตท่านผู้ว่าค่ะ ในส่วนของดินแดงเนี่ยท่านรองสุริยะได้ลงพื้นที่แล้วก็ทีมไปเนี่ยแจ้งว่าจริงๆเราเคลียร์พื้นผิวแต่เรายังไม่ชัวร์นัก เพราะว่าเครนที่ มัน collapse เนี่ยมัน ยังห้อยอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นกลัวว่าถ้ามี after shock หรือมีอะไรก็ตามที่มันทำให้ sway ออกมา การสัญจรที่ว่านี้และรวมถึงบ้านคน
นะ
ก็อาจจะมีปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นเห็นว่าพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงก็จะพยายามจะ
อ่ะครับ
correct อันนี้
อันนี้ครับแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้เพิ่งเปิดแล้วก็มีเรื่องรอยร้าวอาคารใช่ไหมสานนท์ เนี่ยแล้วก็มีจุดที่เกิดคนแจ้งเข้ามานะมีกี่อธิบายสานนท์อธิบายหน่อย
538 เรื่องมาจากทั้งสองทางก็คือทั้ง Traffy Fondue แล้วก็ 1555 ครับ ก็ถ้าเนี่ยฮะถ้าดูก็ทั้งหมดเนี้ยจะเข้าไปที่ สำนักโยธาเรา ในการ ดูอาคารทั้งหมดครับ
แล้วมี location เลยฮะก็สามารถส่ง dispatch คนแล้วมีรูปดูให้ท่านรูปดูรูปหน่อย เนี่ยรูปที่เขา ครับ อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็หนักอย่างเงี้ยรูปเนี้ยรูปเนี้ยอย่างเนี้ย ก็อย่างเงี้ยครับอย่างถ้าจะหนักอย่างเงี้ยนะ ครับ อันนี้ที่ไหนลองดู location หน่อย ใช่เหรอนี่ไลฟ์เหรอ อ๋อ เนี่ยผมว่าก็ช่วยมากนะเทคโนโลยี รู้เลยลงได้ตรงจุดเลยครับแล้วก็ แต่ต้องก็เราก็สามารถสกรีนในเบื้องต้นกันเลยว่าอันไหนที่มีปัญหาอะไรครับ
แล้วเรื่องระบบหรือการตอบ response เร็วแค่ไหนคะ เวลา
ก็รับก็ขึ้นกับว่าเราพร้อมแค่ไหนแล้วก็เคสมันง่ายแค่ไหน
โอเคแล้วทีมตอบเราอยู่
ครับ
station ที่ตรงไหนบ้าง
ตอนแรกมันจะ
ค่ะเพราะเห็นว่ามีวิศวกรมีอาจารย์มีอะไรด้วยจะได้สามารถระดมความคิดได้เลยถูกไหมคะ
ครับแล้วเดี๋ยวรีบตอบคืนนี้ต้องอยู่กันตลอดนะเดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องลุย
ค่ะก็คือ stand by อันนี้
สกรีนแบ่งสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยแต่ว่าเทคโนโลยีก็ช่วย ได้เร็วมากเลยอันนี้ครับ
ค่ะ โอเคดีมาก
ครับ ก็ผมว่านี้ก็ต้องเร่งแต่ว่าต้องขอเรื่องผมว่าตอนนี้หัวใจเร่งด่วนคือเรื่องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเป็นแมสเซจเดียวกัน แล้วก็เรื่อง การจราจรเพราะว่าชนติดค้างอยู่เยอะเมื่อกี้ก็เดินแกร็บไม่รับคนแล้วตอนนี้กดไม่ได้แล้ว ครับแล้วก็เรื่องวิศวกรที่จะมาช่วยกัน ตรวจผมว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปแล้วก็ต้องถ้าระดมได้ฐานช่างโยธาที่พอมีความรู้ครับ
ครับกรมโยธาก็ standby หมดแล้ว แล้วก็เรื่องคนตอนนี้ทางขนส่ง มวลชนเนี่ยเขาทำทั้งคืน ในการรับส่งคนออกแต่ก็จะมีปัญหาอย่างที่ท่านบอก
ครับ
ว่ามันถนนมันยังไม่เปิดเส้นทางแต่ก็ตอนนี้ได้ท่านนายกสั่งการกับทางตำรวจแล้วให้เคลียร์เรื่องนี้ และทางทหารเนี่ยเขาเอารถออกมาเพื่อจะช่วยเป็นจุดใหญ่ จากสมมติว่าจากประตูน้ำไป อนุสาวรีย์ชัยไป พระโขนงอะไรเงี้ยก็จะได้ช่วยตรงนั้นไม่ได้ช่วยเส้นทาง ผมคิดว่าถ้าจราจรมันคลายตัวมันจะได้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้คุยกับทางผบ.ตร.นะคะก็บอกว่าเรื่องเส้นทางนี่เริ่มสางออกได้เยอะขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งบอกอย่างนั้นว่าน่าจะค่อยๆคลี่คลาย
ครับ
นะคะ โอเค
เราก็บอกเลยว่า สวนสาธารณะก็เปิดทั้งคืนนะถ้าจะมานั่งเล่นก่อนมากางเต็นท์นอนก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ วันนี้เปิด 24 ชั่วโมงใช่ไหม เมื่อกี้สื่อสารว่าเปิด24 ชั่วโมงแล้วก็มีน้ำ
ครับเปิด24ชั่วโมงแต่ว่าสี่สวนนะคือสวนที่อยู่ใกล้5สวน ก็มีสวนเบญจสิริเบญจกิติสวนลุมสวนจตุจักรแล้วก็สวนกีฬาทุ่งครุ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็หลังจากได้ฟัง
ค่ะ
ฝั่งธน
ส่วนหนึ่งของการประชุมนะคะก็เชิญให้สื่อออกจากห้องนะคะเพื่อทางท่านที่เกี่ยวข้องก็จะประชุมกันต่อแล้วก็อย่างที่เห็นค่ะว่านอกจากท่านนายกรัฐมนตรีก็มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาลงพื้นที่มาประชุมด้วยเช่นกันนะคะ
ห้าสวน
จากที่ฟังที่ทางท่านนายกเนี่ยมีการให้คำแนะนำแล้วก็สอบถามในช่วงต้นหากได้ยินคำว่า Traffy Fondue นะคะคุณผู้ชมเป็นระบบที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยออกแบบขึ้นหลังจากผู้ว่าชัชชาติมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าใช้เป็นช่องทางในการแจ้งเบาะแสต่างๆซึ่งครั้งนี้ค่ะ Traffy Fondue ก็ใช้ ในการให้ประชาชนเนี่ยที่นายกถามย้ำนะคะว่ามันสามารถใส่รูปแบบเรียลไทม์ได้ไหมให้ประชาชนสามารถแจ้งเรื่องเข้ามาได้ใช่ไหมนะคะก็สามารถทำได้นะคะซึ่งจากข้อมูลจนถึงเวลานี้อัปเดตกับทาง Traffy Fondue เนี่ยมีเคสที่ประชาชนถ่ายภาพ ของอาคารแตกร้าวเพราะว่ามีความกังวลนะคะแล้วก็อยากจะให้กทมเนี่ยส่งวิศวกรเข้ามาตรวจสอบเนี่ยมากกว่า 400 เคสแล้วนะคะ ก็ยังสามารถส่งเข้ามาได้นะคะทางกทมก็ย้ำว่า Traffy Fondue เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะส่งภาพหากมีความกังวลเรื่องของอาคารร้าวต่างๆหรือว่าหากกังวลมากนะคะก็โทรเข้ามาได้ที่สายด่วน 1555 นะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ฟังในที่ประชุมเนี่ยท่านนายกก็เน้นย้ำเรื่องของการอำนวยความสะดวกการจราจรนะคะที่อาจจะช่วยให้ประชาชนในค่ำคืนนี้ผ่านพ้นไปนะคะตอนนี้ก็ปิดห้องให้สื่อออกมาแล้วแต่เดี๋ยวคาดว่าหลังการประชุมก็น่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งนะคะแต่อยากอัปเดตอีกนิดนึงค่ะต่อเนื่องคือสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ค่ำคืนนี้นะคะอาจจะมีความกังวลแม้ว่าทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาออกมาให้ความมั่นใจแล้วก็ออกประกาศแล้วว่าตอนนี้สามารถกลับเข้าไปอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารได้แล้วนะคะแต่ล่าสุดทางกรุงเทพมหานครก็ประกาศเปิด4สวนสาธารณะนะคะหากคุณผู้ชมที่อาจจะไม่มั่นใจในค่ำคืนนี้อาจจะมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องรถติดขัดตอนนี้ยังไม่มีรถนะคะหากอยู่ใกล้ที่ไหนก็เข้าไปพักผ่อนในสวนได้4สวนประกอบ4สวนนะคะประกอบไปด้วยสวนเบญจสิริสวนเบญจกิติสวนลุมพินีแล้วก็สวนจตุจักรค่ะผู้ว่าบอกว่าค่ำคืนนี้จะส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้าไปดูแลความปลอดภัยแล้วก็จะเพิ่มแสงสว่างนะคะรวมถึงรถห้องน้ำด้วยให้ความสะดวกกับประชาชนตลอดค่ำคืนนี้ค่ะ โดยในความร่วมมือที่กทมให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะเพิ่มเติมก็คือจะขอความร่วมมือเกี่ยวกับพี่ๆที่เป็นวิศวกรนะคะอาจจะนอกจากอยู่นอกเหนือจากสภาวิศวกรเป็นเอกชนหรือหน่วยไหนก็ได้นะคะที่ติดต่อเข้ามาที่กทมได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องการวิศวกรในการร่วมตรวจสอบจากข้อร้องเรียนของประชาชนที่ส่งเข้ามาผ่าน Traffy Fondue เนี่ยตอนนี้ 400 เคสคาดว่าผ่านค่ำคืนนี้ไปเนี่ยอาจจะมีเป็นพันเคสนะคะผู้ว่าก็ประกาศขอความร่วมมือคนที่มีความรู้เรื่องวิศวกรเข้ามาร่วมตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยได้พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนว่าอย่าตื่นตระหนกนะคะอย่าเชื่อข่าวลือที่ไม่มีข้อเท็จจริงที่อาจจะทำให้หวาดกลัวเกินไปแล้วก็ย้ำว่าสถานการณ์คลี่คลายลงแล้วนะคะเดี๋ยวหากนายกรัฐมนตรีนะคะออกมาให้สัมภาษณ์เดี๋ยวจะรายงานกลับเข้าไปอีกครั้งตอนนี้กลับไปที่สถานีก่อนค่ะ
ขอบคุณคุณรัตติยานะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ช่องทางในการแจ้งเรื่องของรอยร้าวของอาคารนะคะ Traffy Fondue เข้าไปได้เลยเขามีไอคอนเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ครับ
แจ้งเหตุตอนนี้ก็ประมาณ 400 เคสแล้วมีวิศวกรมีอาจารย์ทางด้านนี้นะคะ ดูแลอยู่แล้วก็ยังเปิดรับอาสาอยู่นะ
ใช่แต่ถ้าเกิดไม่ถนัดแอปพลิเคชันนะครับเป็นฮอตไลน์ของทางศูนย์กทม 1555 ก็สามารถที่จะโทรเป็นสายด่วนเข้าไปก็ได้
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะใช้ตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ
ค่ะ
เรื่องว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนแตกตื่นกันทั้งเมืองวันนี้
แน่นอนนะคะช่วงบ่ายทุกคนประสบเหตุการณ์เดียวกันนะคะต่างสถานที่แต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่สั่นไหวนะคะแรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะวันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูหลายๆจุดหลายๆภาพที่แชร์กันนะคะว่ารุนแรง
ครับ